สวัสดีครับ สวัสดีพ่อๆแม่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องพลายพระจันทร์ฉายนะครับ คุณแม่ ฝากติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ คุณแม่ วันนี้ก็กลับมาจากป่านะครับ พระจันทร์ฉายก็ร่าเริงนะครับคุณแม่ อารมณ์ดีนะครับ เต้นผ่อนคลายนะครับ คุณแม่ <laughs> กลับมาก็มาอาบน้ำให้นะครับ แล้วก็ให้ดื่มน้ำ แล้วก็จะโยนหญ้าให้นะครับคุณแม่ ฝากคุณแม่ทุกท่านนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ ดูนะครับคุณแม่ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห โอ้โห ดูครับคุณแม่ โอ้นั่งแล้วครับ นั่งแล้ว นั่งไหมเนาะนั่งไหมเนาะโอ้โหครับ โชว์สเต็ปใหญ่เลยนะครับ คุณแม่ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณแม่ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ